มีคนถามเข้ามาว่าปัจจัตตังเฉพาะตนหมายถึงอะไรคะแม่ แล้วทำยังไงถึงจะเห็นเป็นปัจจัตตังเฉพาะตน ปัจจัตตังเฉพาะตนก็คือการเห็นแจ้งในธรรมนั้นจากการประพฤติปฏิบัติของเราเอง จากการแม้กระทั่งการใคร่ครวญธรรมก็คือการประพฤติปฏิบัตินะคะ แต่การใคร่ครวญธรรมเนี่ย ถ้าเราฟังธรรมเฉยๆ แล้วเราคิดเนี่ย คิดในทางทางที่ดีคือคิดเพื่อเอาตามสิ่งที่พระตถาคตสอนเนี่ย เราจะเห็นสัจจะความจริงของสิ่งที่ท่านสอนผ่านกระบวนการที่เราคิด นะคะ ใคร่ครวญว่ามันจริงไหม เช่น ท่านบอกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา พอเราใคร่ครวญไปเรื่อยๆว่า เอ๊ะ ขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราได้ยังไง ตถาคตท่านสอนว่ามันเสื่อมมันดับได้ เราใคร่ครวญแล้วเราเห็นตามนั้นเลย ผมไม่อาร์ตงอกนะคะ มีตีนกา มีรอยย่น นี่ก็คือความเสื่อม พอเราเข้าใจแล้วเราพิจารณาใคร่ครวญทำแบบนี้ แล้วเราเกิดปิติสุข เห็นแจ้งตามจริงอันนั้นแหละค่ะ แล้วเราเอ่อมีอาการที่ปิติสุข ขนลุก ขนพอง เข้าใจนะคะ ได้ฌานสองในการใคร่ครวญธรรมอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเป็นปัจจตัง นี่คืออาการเห็นเป็นปัจจตังนะคะ การเห็นเป็นปัจจตังเนี่ยมีหลายระดับนะคะ ตั้งแต่การเป็นอริยบุคคลเห็นเป็นปัจจตังในส่วนของการนั่งสมาธิก็เห็นเป็นปัจจตังได้ ถ้าสมมติว่าเราเรานั่งสมาธิเราถนัดเรื่องของการเป็นเอ่อเดินมรรคแบบสมถะก็คือนั่งสมาธิรู้เอ่อจิตว่างรู้อารมณ์อันเดียวอย่างเงี้ยนะคะ พอเราอยู่ในมุมของสงบ เราก็จะโอ้โหความสงบจริงๆอ่ะเวลาอยู่ในสมาธิมันเป็นแบบนี้นี่เอง อันนี้ก็เป็นปัจจตังนะคะ หรือว่าการที่เราได้ฌานแต่ละขั้น เช่น เอ่อ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ หรือฌานอรูปก็ตาม เวลาเราอยู่ในฌานระดับนั้น เราก็จะเห็นแจ้งตามที่พระตถาคตท่านสอนเลยว่าฌานสองคือปิติสุขนะ ฌานหนึ่งคือนิวรณ์ห้าดับได้ แค่ฌานหนึ่งเนี่ยเราได้เนี่ย เราเห็นเป็นปัจจตัง เราก็จะรู้แล้วว่าโอ้คำสอนเนี้ยเป็นจริงนะคะ พอใครได้ถึงฌานระดับ เอ่อ ที่สี่ก็คืออุเบกขาอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอยู่ในอารมณ์อุเบกขาเนี่ยจิตมันจะเบาสบาย จิตมันจะใหญ่นะคะ แล้วจิตมันจะผ่องใส จิตมันจะประภัสสรอย่างเงี้ย อันนี้คืออาการเห็นเป็นปัจจตังเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็คือทุกพระสูตรอะถ้าเราเดินเดินมรรคแล้วเราเห็นแบบนั้นจริงๆอะ เอ่อไม่ใช่เห็นผ่านกระบวนการคิดนะคะ กระบวนการคิดเนี่ยแค่คิดเหมือนเราเรียนหนังสือไม่ใช่ปัจจตัง แต่ถ้าคิดแล้วเห็นแจ้งตามจริงในสัจจะนั้นๆ อันนี้เรียกเรียกว่าปัจจตัง นะคะ โดยสรุปก็คือการเห็นแจ้งในธรรม จากภาวะข้างในไม่ใช่กระบวนการคิดนั่นเอง แล้วความศรัทธา ความเคารพในพระธรรม ความเคารพในครูบาอาจารย์ ความอย่างลงมั่น การปฏิบัติมาโดยรอบ เอ่อ การอยากเดินมรรคเพื่อหลุดพ้น การมีอินทรีย์ห้า พละห้า มันจะตามมาเอง ในขณะที่เราเห็นเป็นปัจจตัง อันนี้เรียกได้ว่าพอทำไปเรื่อยๆเนี่ย ครูบาอาจารย์อาจจะไม่ค่อยมีความจำเป็นกับผู้เดินมรรคเท่าไหร่และเขาก็จะรู้เลยว่าต่อไปเขาจะทำยังไงนะคะแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยากคล่องเลยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยมีครูบาอาจารย์นำทางที่มีประสบการณ์เขาก็จะสามารถใช้จะเรียกว่าใช้ก็ไม่เชิงคือจะเอาประสบการณ์ของครูบาอาจารย์เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองเพื่อไม่ให้เนิ่นช้านั่นเองเพราะท่านผ่านสิ่งนั้นมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะเราก็เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็เป็นเป็นข้อดีนะคะแม้กระทั่งทุกวันนี้แม่อาร์ตก็ยังไปเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์นะคะเพื่อตอบแทนบุญคุณที่ท่านให้ทำให้แม่อาร์ตสามารถอยู่ในภาวะนี้ได้คลายความทุกข์ได้แล้วก็เข้าใจสัจจะความจริงของโลกได้แล้วให้เห็นโลกตามจริงได้